เราได้ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วเนาะได้รูปได้ไอเดียอะไรมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่จะเอางานมาลงใน Printify นะคะ ไปดูกันนะคะว่าทำยังไง เราเข้าไปที่ Printify นะคะ หลังจากเรา Connect ร้านอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนาะเราก็รู้จัก Printify กันอยู่แล้วเนาะ ก็จะถึงขั้นตอนของการลงงานนะคะ Sign in หรือว่า Log in เนาะ ใครที่ยังไม่ได้ Sign up ก็ Sign up แล้วก็ Log in นะคะอาจารย์ยาจะพาไป Log in ก่อน เรามาที่ part ที่อยู่ด้านซ้ายมือเนาะ เลือกแคตตาล็อกนะคะ แล้วก็มา T-shirt ที่เราจะทำวันนี้ อาจารย์ทยาจะเลือกแบบนี้นะคะ ก็คือ Unisex Jersey Short Sleeve Tee นะคะ 3001 ก็คือยี่ห้อยอดนิยมนะคะ Bella Canvas 3001 นะคะ ก็เป็นแบรนด์ที่นิยมกันนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่นี่นะ เราจะเลือกว่าใครเป็นผู้ผลิตให้เรานะ ผู้ผลิตให้เรามันจะมีมากมายนะคะในนี้ แล้วก็มีคะแนนเยอะเลยนะ อย่างวันนี้อาจารย์ทยาใช้เจ้าประจำของอาจารย์ทยาคะแนนตกไปเนาะ ปกติจะใช้เจ้านี้นะคะ วันนี้คะแนนเขาตกนะ เป็นเจ้านี้นำโด่งขึ้นมานะคะ โอเค ก็จะใช้ Monster Digital นะ เราเลือกที่นี่นะคะ Design Start Design คืออย่างนี้อธิบายก่อนนะ บางคนจะไม่เข้าใจ ก็คือ Printify นะ เขาเป็นผู้รวบรวมผู้ให้บริการเนี่ยมาอยู่กับเขา แล้วเจ้าเหล่านี้ค่ะ เป็นผู้ที่ทำชิ้นงานส่งให้กับ Printify เหมือน Printify เป็นศูนย์กลางนะคะ ฉะนั้นเนี่ย อย่างเจ้า FYBY เนี่ย Flyby เนี่ยเขาก็เป็นผู้ส่งของ supply ทำงานให้กับ Printify Underground ก็ทำ Drive Fulfillment ทุกเจ้า Monster อะไรก็ทำนะ ฉะนั้นเราต้องเลือกว่าเป็นเจ้าไหนเราจะให้เขาทำอ่ะ เพราะว่าถ้าเป็น Flyby โอ้โหเขามีสีเยอะมากคุณนะ Monster Digital ที่อาจารย์ทยาใช้บ่อยๆเนี่ยก็สีน้อยกว่านะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูนะว่า production time เขาเท่าไหร่ อันนี้ 1.5 ก็โอเครับได้นะคะ แล้วก็ไซส์มีกว้างกว่า range หรือว่าระยะกว้างกว่าก็คือ XS ถึง 4XL นะ ก็ลองเลือกดู Monster Digital ก็พัฒนามาแล้วเมื่อก่อนจะนานกว่านี้นะ ก็เป็น 1 วันนะ วันนี้อาจารย์ทยาจะเลือก Monster Digital เจ้าเก่าของอาจารย์ทยาคะแนนเขาตกไปนิดนึงเนาะ ก็เรากดที่นี่นะคะ Start Designing นะ ถ้า Start Designing ตรงนี้เรายังไม่ได้เลือกเจ้า ฉะนั้นต้องดูนะแหวกมาแหวกออกมานะคะ จะเห็นว่ามีเจ้าไหนให้บริการบ้าง Start Designing ถ้าเลือกเจ้าอื่นก็ Start เจ้าอื่นได้เลยนะ Start Designing เลย แบบที่เราสร้างไว้นะคะ ก็ไปที่นี่นะคะ My Device เสร็จแล้วเราก็เลือกแบบนะ จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมพื้นมันโปร่งแสงมันไม่ได้เป็นสีดำสีทึบที่เราทำไว้ คลิกที่นี่แล้วก็ Open เลือกแบบแล้วก็ใช้เวลาโหลดสักเล็กน้อยนะคะ นี่ก็หายไปก่อนนะโหลดสักเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวงานจะปรากฏที่นี่นะ จะเห็นช่อง ทำเป็นเส้นประเนี่ยคือหมายความว่า มัน เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการปริ้นเสร็จแล้วเราก็แหวกนะจันทยามักจะทำให้มันใหญ่ที่สุดเพราะว่า ไหนๆก็ออกแบบแล้วให้มันโชว์ออกมาหน่อยเนาะแล้วก็จัดกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางคือเส้นสีแดงใช่ไหมเนี่ยเห็นปะโอเค แล้วก็มาเลือกเสื้อนะ เสื้อเราทำมาเพื่อสีดำนะจันทยาก็จะเลือกสีดำนะอย่างกรณีนี้เราสีดำเสร็จแล้วปุ๊บจันทยาอยากได้สีอื่นบ้างก็ลองเลือกดูเอาสีเขียวไม่ได้เพราะว่าเรามีตัวสีเขียวด้วยนะแล้วมันจะทำให้ ไม่ให้โดดเด่นอาจารย์ทยาก็จะเลือกสี ชาโคนิดนึงนะอันนี้ทำให้เป็นตัวอย่างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีทำเป็นแบบในร้านที่เรา connect ไว้ก็คือ Etsy เนี่ยเรามี2สีเราจะไปทำให้มันคลิกแล้วเป็นสีเนี้ยสีเนี้ยยังไงนะใน EP ถัดไปนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะ ก็ save Product ได้เลยนะถ้าใครยังไม่พอใจอะไรก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะทำสีถ้าใครจะปริ้นด้านหลังก็คลิกที่นี่นะคะ back side แล้วก็ถ้าจะปริ้นที่ next label นะก็ปริ้นข้างหลังนะแต่นี้เราเลือกที่ front side นะคะก็อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ดูความ high resolution คือความละเอียดด้วยนะถ้ามันเป็นสีเขียวอย่างนี้แสดงว่ามันโอเคถ้าความละเอียดคุณไม่ได้อย่างที่อาจารย์ยาบอก 4,500 คูณ 5,400 เนี่ยอย่างน้อยมันต้องได้อย่างนี้มันจะได้ high resolution นะคะก็คือความละเอียดมันถึงเวลาปริ้นมางานมันก็จะเนียบนะคะเสร็จแล้วก็ save product ได้เลย เสร็จแล้วนะคะอาจารย์ยาจะเอาออกหมดเลยนะคะเพราะว่าเราจะมีนางแบบของเรา ที่เราทำ mock up ไว้เพราะว่าถ้าเราใช้แบบนี้มันพื้นเกินไปสำหรับอาจารย์ทยานะคิดว่า มัน นางแบบมันธรรมดาใครๆก็มีได้อย่างเงี้ยเราต้องทำอะไรที่แบบเหมือน ต้องพยายามนิดนึงดูแล้วมันแบบโดดเด่นนิดนึงนะฉะนั้น ก็ไม่เอาอันนี้เลยอาจารย์ทยาไม่เอาสำหรับใครบางคนจะเอาก็ได้แต่ว่าอาจารย์มองว่าเราต้องทำอะไรให้มันไม่เหมือนใครนะจะได้เด่นไม่เหมือนเพื่อนนะคะ เราเลือกสีดำเนาะเป็นสี โชว์ที่มันโชว์สีแรกนะถ้าใครอยากเลือกสีอื่นก็ติ๊กตรงนี้นะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะไล่ลงมาข้างล่าง เราจะไปเปลี่ยน title กันทีหลังนะแต่ว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนที่นี่ก็เปลี่ยนได้นะอาจารย์ทยาจะไปเปลี่ยนที่หลังนะแล้วก็ มาที่นี่นะ Standard เรามีอยู่แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยลงงานเนาะก็จะต้องเขียนตรงนี้นะคะมันจะมีให้เราเลือกนะคะว่า Shipping เนี่ยเราจะใช้แบบไหนนะคะสำหรับอาจารย์ทยาวันนี้เราใช้ Monster Digital เนาะเราไม่ได้ใช้เจ้าอื่น เราก็ใช้คลิกนี่นะ 5-7 วันเนาะเผื่อเหลือไว้ เพราะว่า ถ้าบอกว่า 1 วัน 2 วันแล้วไม่ได้เนี่ย ลูกค้า complain มาใน Etsy เราจะมี result ที่ไม่ดีเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรของอาจารย์ทยาอาจารย์ทยามักจะแก้ราคาที่นี่นะคะก็ดูราคาเลยว่า เราควรจะเอาราคาไล่ลงมานิดหนึ่งเนาะ ความหมายก็คือ นี่คือต้นทุนนะคะ ต้นทุนสินค้า production cost อยู่ที่ 10.19 93 นะ 10.93 คือค่า ผลิตแล้วก็ค่าเสื้อของเขา ส่วนอันนี้เป็นค่า shipping cost ก็คือค่าขนส่งนะ อาจารย์ทยาอยากให้พวกเรารวมค่าขนส่งไปเลย นั่นก็คือ ต้นทุนการผลิตอยู่ที่ 14 15 จุด something นะ บวกกันแล้วเนี่ย แล้วก็ margin เราเนี่ยที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ profit อยู่ที่เนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ย profit ตรงนี้มันไม่ได้รวมค่า shipping ฉะนั้นเราต้องรวมไปนะ ก็ต้องดูเลยเราอยากได้ profit เท่าไหร่นะอาจารย์ทยาอยากได้ตัวนี้ อยู่ที่ 14 เพราะว่าเราหักค่า shipping ใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็น 14.75 นะอันนี้ตัวอย่างนะ เสร็จแล้วอาจารย์ทยาก็จะปรับตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวมันปรับตรงนี้ให้เองนะ ก็จะ ทำทุกอันเลยนะอาจารย์ทยาจะไปปรับตรงนี้นะ เพราะว่า ถ้าปรับที่ Etsy แล้วแต่คนสะดวกนะ ปรับที่ Etsy ได้เช่นกันนะ แต่ว่าอาจารย์ทยาปรับตรงนี้ไปเลยทีเดียวนะ ก็เสร็จแล้ว โอเค ตรงนี้เราก็จะดูเนาะ ถ้าเราดูแล้ว margin ยังไม่พอใจก็เดี๋ยวเราไปปรับที่ Etsy ได้ เสร็จแล้วเรามาเซตนะคะ ที่นี่อาจารย์ทยามักจะใช้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องโชว์ variant ด้วย ในกรณีที่ ลูกค้าสั่งมาแล้วของไม่มีเนี่ย เราก็เลือกเจ้าอื่นได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นดิจิตอล อะไรที่เราเลือกไว้นะ Monster Digital เนี่ย เราก็อาจจะไปเลือกเจ้าอื่นได้ มันก็ไม่เสียโอกาส ถ้าลูกค้าเขาจะซื้อกับเรานะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ Publish ที่นี่ได้เลย นะ Publish ที่ปุ่มนี้นะจ๊ะ ปึ๊บ เอาล่ะ เราก็รอนะคะ ให้สินค้าของเราเนี่ย ระหว่างนี้ก็ Publish นะ เราก็รอให้สินค้าของเรา Publish แล้วก็ transfer ข้อมูลไปที่ Etsy ของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ เวลาเราปรับแต่งงานที่หน้างานที่ Etsy เอา mock up ไปใส่เนี่ยทำยังไง เราไปเจอกันค่ะ